วันนี้เกือบไม่ได้เจอกันแล้ว เมื่อกี้อยู่ๆก็หลังคารั่ว
ฝนมาซะงั้น
ฝนมานะ เกือบไปละแต่ยังดีนะคนยังอยู่กันเยอะนะ
ครับ
นึกว่าแมงเม่าตอนแรกเริ่มฝนตกปุ๊บออกมากันเพียบเลย
ว่า
นะ
ตลกซะด้วย อ่ะ เดี๋ยวเพลงต่อจากนี้ไปนะครับเดี๋ยวเราจะมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ พิเศษมากนะครับคนนี้พิเศษใส่ไข่ดาวด้วยนะครับ มา มอบให้กับสุภาพสตรีทุกท่านที่อยู่ตรงนี้นะครับ ที่เห็น ว่า cover เพลงไปหลายเพลงนะครับวันนี้เราขออนุญาต cover เพลงของพี่ชายของเรานะครับ ETC ให้กับนางฟ้าทุกคนที่นี่นะครับ เห็นหรือเปล่านะหรือเปล่านะรู้เปล่าใครเขามองอยู่นะมองไปหน้าเธอมองจ้องเธอเหมือนโดนสะกดโอ้ ฟังหรือเปล่านะคงไม่นะรู้ว่าคนอื่นเขามองนะรู้เธอนะถูกจับจ้องไปด้วยสายตา ถ้าเขาไม่เวทมนต์จะไม่เธอประทับใจ รักฉันไม่คิดใจร้อยเธอกรุณา จะเธอไปที่ใดใครก็อิจฉา เธอคือคนที่ใครหลายคนคิดว่าน่ารัก โปรดเธอช่วยมองที่หัวใจ ฉันอีกไหม ถ้าเธอคือนางฟ้า เธอบอกมาตลอดว่ารักนั้นเป็นเพราะว่าใจนั้นเพียงเมื่อใดลองให้ใจเธอได้โปรดแค่ให้เธอรู้ให้เธอเห็นใจที่อยากเป็นเพราะว่าเธอนั้นเขาโอกาสสวรรค์ให้เธอสักครั้ง แค่เขาไม่เวทมนต์ทำให้เธอประทับใจ รักฉันไม่คิดใจร้อยเธอกรุณาเอาว่า จะไปที่ใดใครก็อิจฉา เธอคือคนที่ใครหลายคนคิดว่าน่ารัก โปรดเธอช่วยมองที่หัวใจ ของฉันไหม เธอคือนางฟ้า แล้วผมต้องเป็นคนถือสแตนไมค์ให้นะครับ พร้อมไหมพี่ ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมนะ
ถ้าอ่อนอ่อนไม่สุขหามันไหนจะสู้กับใครเขาได้ละ ไม่คือรถยนต์โดยสารหากประเทศที่หมดที่มีหนึ่งเดียวคือมาตรฐานไอ้เรื่องความรักผู้ชายไทยไม่มี option แม้คุณนามสกุลก็แพ้ใคร แข่งบุญวาสนาก็แบ่งไปถ้าแบ่งรักเธอก็ผมไม่แพ้ชายใด ทุกคนช่วยกันอีกทีครับ ไม่ว่า ทำให้เธอประทับใจ ฉันไม่แค่ใจน้อยเธอกรุณา ของฉันไม่ที่ไหนใครก็อิจฉา เธอคือคนที่ใครหลายคนคิดว่า ช่วยมองที่หัวใจ ฉันได้ไหม เธอคือนางฟ้า